สวัสดีครับ สวัสดีคุณพ่อคุณแม่ FC ทุกท่านนะครับผม วันนี้ก็พบกับเราในช่องสีดอโพธิ์เงินนะครับผม วันนี้ก็บรรยากาศช่วงสายๆนะครับผมกับการทำงานตอนเช้าก็มีอากาศเย็นแต่สายๆมาอากาศร้อนนะครับแม่ๆนี่ น้องโพก็รอนะครับผมรอเชื่อเดินมาเกือบจะหมดหมู่บ้านแล้ว น้องโพกำลังจะได้ลอดนะครับผมนี่ครับผมทำพิธีเพื่อลอดนะครับผมนี่ครับลอดสะเดาะเคราะห์ต่อดวงบูชาโชคนะครับผมสะเดาะเคราะห์กับสัตว์ใหญ่สัตว์โตนะครับผมวันนี้เดินเกือบหมดหมู่บ้านน้องโพกำลังได้ทำงานนะครับผมกำลังได้ลอดนะครับผมเพราะว่าช่วงนี้เราเข้ามาอยู่บริเวณนี้ท่านไปตัดอ้อยนะครับผมก็เลยไม่ค่อยไม่มีผู้คนนะครับแม่ๆนี่ได้รอดแล้วนะครับผมน้องโพดูครับเดินมาเข้าร่มเหมือนกันนะครับผม
รอบ่ครับพี่น้อยร้านน้อยรอต้องการนะครับเด้อ
นี่ครับน้องโพไปเจิมหน้าบ้านท่านเรียกไปเหยียบหน้าบ้านให้นะครับผมเดินกับละตามกับด้านหลังนะครับ เพื่อไปเหยียบหน้าบ้านให้ท่านนะครับผมนี่ครับน้องโพเดินมาแล้วนะครับผม มองไปทางไหนมีแต่ความว่างเปล่าเลยวันนี้นะครับผมนี่เพราะว่าแถวนี้เราก็รู้นะครับว่าท่านไปตัดอ้อยนะครับ เพราะว่าเป็นสวนอ้อยไม่มีป่าข้าวนะครับผมส่วนลูกชายแม่ๆก็เดิน วันนี้ก็ถือว่าไม่ค่อยได้กินข้าวเหนียวเลยน้องโพนะครับผมปกติจะได้กินข้าวเหนียวไปเรื่อยๆนะครับ แต่วันนี้คุณพ่อคุณแม่ไปตัดอ้อยหมดนะครับผมก็เหลืออยู่ไม่เยอะนะครับผมนี่น้องโพมาเจอเด็กๆเข้าค่ายลูกเสือด้วยนะครับผม ดูครับ นี่ถ่ายน้องจะถ่ายนี่จะถ่ายหันก้นออกข้างทางนะครับแม่ๆดูครับ ไม่เคยแบบถ่ายบนคอนกรีตเขานะครับผมเพราะว่าตั้งแต่น้องเล็กน้องก็จะทำอย่างนี้ตลอดนะครับดูครับ น้องจะหันก้นใส่ข้างทางนะครับผมแม่ๆเป็นนิสัยน้องโพตั้งแต่เด็กเลยนะครับผม เสร็จแล้ว ดูครับ นี่ปกติ แต่ถ้าเป็นเชือกอื่นนี่ก็จะถ่ายในถนนไปเลยนะครับผมแต่น้องโพน หันก้นใส่ข้างทางนะครับผมแม่ๆ ดูครับ มองไปข้างหน้ายังไม่เจอคุณพ่อคุณแม่เลยนะครับผม ทีมงานเราก็นู้นน้องเบียร์ก็อยู่ฝั่งนู้นนะครับผม กับคนเกิ้ลนะครับผมไปรอแล้วนะครับผม รอคุณพ่อคุณแม่แต่ยังไม่เจอเลยนะครับผม
ได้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 ครับ
วันนี้ เดินทัวร์ท่ามกลางแสงแดดอุ่นๆนะครับแม่ๆมาดู ไม่เจอ นี่เดินมาก็ไม่เจอ คุณพ่อคุณแม่ก็กลับ ทางเก่านะครับ <laughs> น้องโพวันนี้ยังไม่อิ่มเลยนะครับผม อาหารไม่ค่อยเยอะเลยนะครับ ดูครับ ฝากเป็นกำลังใจทางช่องสีดอโพเงินเราด้วยนะครับแม่ๆครับผม การ on tour วันนี้ก็ถือว่าเงียบนะครับผม ไม่เหมือนเมื่อวานเมื่อวานน้องโพได้กินอาหารเนาะจนอิ่ม หนำสำราญเลยวันนี้ไม่ค่อยมีอาหารเลยครับผมนี่ นี่ตอนนี้ก็เดินทางมาถึงคุ้มสุดท้ายแล้ว จะเป็นยังไงเนาะจะเงียบอีกไหมเนาะ ดูครับน้องโพกินน้ำนะครับผม ขอน้ำตากินนะครับดูครับ น้ำประปานะครับผมใสสะอาดครับ อิ่มแล้ว ตอนนี้อิ่มแล้วครับผม ครับ นี่ครับดู เส้นทางที่เราจะไปมองไปข้างหน้ายังไม่เจอผู้คนเลยนะครับผม ท้ายคลิปนี้นะครับก็ฝากกดไลค์กดแชร์นะผมฝากเป็นกำลังใจทางช่องสีดอโพเงินของเราด้วยนะครับ ท้ายคลิปนี้ควรเนกกับน้องโพเงินก็กล่าวคำว่าสวัสดีนะครับ อย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนนะครับแม่ๆครับผมจะได้ชมคลิปน้องโพนะครับผม